ครับสวัสดีเพื่อนๆผู้ที่ สนใจหนังสติ๊กนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ ติดตามนะครับช่องดำยางดีดนะครับ ก็วันนี้นะครับอยากจะมาทำคลิป สนุกๆอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะ ไม่ได้มีเนื้อหาสาระอะไรนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเป้านะครับเป้ากระดาษเนาะ ปกติเป้ากระดาษเนี่ย แต่ละกลุ่มแต่ละภูมิภาคนะ ก็จะมีเป้า ที่เขาใช้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเป้าเนี่ยก็จะมี เป็นของทางฝั่งยุโรปเขาเล่นกันนะครับทีนี้ทางบ้านเราก็ พยายาม apply หรือว่าประยุกต์ใช้นะครับก็เลยมีเป้าลักษณะแบบนี้ออกมานะครับ ทีนี้ในส่วนของ เป้าเนี่ยครับมันก็จะมีหลายแบบเนาะ อันนี้เป็นเป้า ที่ เขาเรียกกันเขาเรียกเป้าแมลงสาบนะ มีเป้ากระรอกเป้าแมลงสาบมีเป้าวงกลม5จุดของกลุ่มเชียงใหม่ด้วยนะครับทีนี้ จริงๆผมไม่ได้มีวัตถุประสงค์เรื่องของจะ พูด อะไรให้ใครเสียหายเนาะจริงๆเป้าตัวนี้ครับมันมีประโยชน์นะครับมันมีประโยชน์นะ ผมมองและผมเห็นว่ามันน่าจะมีประโยชน์นะ ก็เลยปิ้นหยิบยกเป้าแบบนี้นะครับขึ้นมานะ จริงๆไอ้แมลงสาบเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรนะ จริงๆถ้ามันมีเป็นเป้าวงกลม ก็ใช้ได้เลยนะครับแต่วัตถุประสงค์ก็คือ เป้าเรียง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 แบบนี้นะครับ นะ คือผมจะอธิบายว่าการยิงเป้าในลักษณะที่เป็น center อยู่กึ่งกลางแบบนี้นะครับณตำแหน่งเดียวเนี่ย มันจะง่ายกว่านะครับการยิงเป้าลักษณะที่เป็นกระจายแบบนี้นะครับนะ ทำไมการยิงเป้าแบบนี้นะครับมันถึงง่ายนะเพราะว่า โดยปกติถ้าเรายิงไม่โดนนะครับเราก็จะพยายาม เลื่อนโฟกัสมาเพื่อจะให้เข้าจุดกึ่งกลางนะใช่ไหมฮะ นะครับมันก็จะพยายามเข้าจุดกึ่งกลางนะ แต่ทีนี้ในการยิงเป้าลักษณะนี้นะครับอันนี้ผมตีเส้นนะครับตีเส้นนะ เพื่อจะให้เป็นจุดกึ่งกลางนะครับการยิงเป้าแบบนี้นะครับ วัตถุประสงค์ของเงื่อนไขของการยิงก็คือว่าเขาต้องการให้ยิงนะครับ ยิงแล้วก็ขยับไปเรื่อยนะครับขยับไปเรื่อยขยับไปเรื่อยนะครับ ขยับไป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  ดังนั้นตำแหน่งที่เรายิงนะครับ จุด center มันจะไม่ได้อยู่ที่จุดเดิมกึ่งกลางเหมือนเป้าก่อนที่เรายิงนะ คือเป้าก่อนที่เรายิงเนี่ยถ้าเรายิง12ลูกนะสมมุติอันนี้มันมี12เป้าเราก็ยิงเป้าละลูกใช่ไหมครับ แต่เป้าใหญ่เป้ากึ่งกลาง center เรายิง12ลูกเนี่ยเราพยายามจะยิงเข้าจุดโฟกัสที่จุดเดียว ดังนั้นมันจึงง่ายกว่านะครับเป้าที่เป็นยิง1ครั้งต่อ1จุดนะครับ เป้าแบบนี้จะยากกว่านะครับจะมีความยากกว่านะครับ ดังนั้นการฝึกยิงเป้าที่มี กระจายการเล็งแบบนี้นะครับมันมีประโยชน์นะครับมีประโยชน์นะมีประโยชน์ค่อนข้างมากเลยเพราะว่า เราจะได้ฝึกการเล็งที่จุด ที่แตกต่างออกไปนะครับ การยิงนะครับการยิงแบบนี้นะครับเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นฝึกนะครับ เพราะว่าเราจะสามารถดูได้เลยว่าเราสามารถควบคุมความนิ่งของมือได้ไหมนะครับ ว่าถ้าเรายิงเข้าจุดโฟกัสซ้ำๆๆๆนั่นแสดงว่าเราสามารถควบคุมโฟกัสความนิ่งของมือได้เมื่อเรายิงแบบนี้ได้แล้วนะครับ ให้ไปหาเป้าที่มัน มีการกระจายเป็นจุดต่างๆแบบนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเป้าตัวนี้นะครับเป็นเป้าอะไรก็ได้นะ ที่มันมีจุดกระจายตัวแบบนี้นะครับ เพื่อเราจะได้ดูว่าเราสามารถ ยิงตามจุดที่เขากำหนดให้ได้ถูกไหมนะครับอันนี้ผมเอา ปากกาขีดไว้เพื่อจะเป็นจุด center ที่ผมจะยิงนะ โอเคนะครับเป้านี้นะ ผมจะยิงให้ดูจุดละตัว จุดละลูกกระสุนอันนี้ผมจะยิง12ลูกนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมก็จะยิงที่12ลูกเช่นกันนะครับแล้วเรามาดูว่าระหว่างยิงที่จุดเดียวกับการยิง กระจายจุดนะผลมันจะเป็นยังไงนะครับคลิปนี้สนุกสนุกนะครับไม่ได้มีสาระอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็จะยิง ที่ลูกกระสุนบีบีกันเหมือนเดิมนะครับใช้ ยิงที่ระยะประมาณ 4.9 เมตร 5 เมตรประมาณนี้เหมือนเดิมนะ ก็จะยิง อันนี้จุดละลูกนะครับ แต่อันนี้ผมจะยิงที่12ลูกเลยแล้วมาดูกลุ่มกระสุนนะครับแล้วก็มาดูกันตอนท้ายนะครับว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยมาสรุปกันนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดูกันผมให้ดูเป้านะครับ ให้ดูเป้าที่ผมยิงแมงสาบนะ ยิงแมงสาบ สังเกตว่า ผมยิงไปนะ จริงๆผมยิง กระสุนละตัวกระสุนหนึ่งยิงที่1เป้านะครับ1 2 3 4ผมยิงเรียงไปอย่างนี้จนครบ12ลูกกระสุนนะครับ จะเห็นว่าลูก ที่ผมยิงเนี่ยครับลูกกระสุน มันคือต้องการยิงตัวนี้นะ แต่มันออกมานี่นะครับ เหมือนลูกกระสุนผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะลูกกระสุนครบ12รูนะครบ12รูแต่ว่าที่โดนเข้าเป้านะ มีอันนี้เข้านะครับ อันนี้ถือว่าเข้านะครับ แต่อันนี้ จะยิงตัวนี้นะครับแต่มาเข้าเป้านี้นะ อันนี้โอเคเข้าอยู่อันนี้โอเคเข้านะครับ อันนี้ จะยิงเป้านี้ดันไปเข้านู่นจะยิงนี่ดันไปนี่นะครับ จะยิงนี่ดันมาเข้านี่นะเข้านี่2ลูกนะครับ แล้วก็ยิงนี่มาเข้า ในนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ มีเข้านี่นะครับแล้วก็เข้าไม่เข้าเลยนะโดยภาพรวมแล้วเนี่ย ถือว่า แทบจะ เข้าเป้าน้อยมากนะครับอ่ะทีนี้มาดูเป้ากลมนะครับ นี่เป็นเป้ากลมเนาะ สังเกต ที่เป้ากลมนะครับ นี่นะ สังเกตว่ามันจะลูกกระสุนผมจะมีโดดอยู่ประมาณ2ลูกนะครับส่วนมากก็จะ เกาะกลุ่มกันอย่างนี้นะเกาะกลุ่มกันอยู่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับอันนี้เข้ากันเยอะเลยตรงนี้นะแล้วก็เข้านี่นะครับ นี่นะ อันนี้ผมยิงแบบ ไม่ได้ ประณีตเนาะเพราะว่ามันดึกแล้วตาผมจะเริ่มล้าละ ตาผมจะเริ่มพลาแล้วทีนี้ ทำไมเห็นเพื่อนๆเห็นความแตกต่างไหมครับว่าการใช้เป้าทั้งสองแบบนี้นะครับมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะ กรณีที่เป็นมือใหม่หรือว่าเราเพิ่งเริ่มยิงนะครับควรจะใช้ เป้าที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพราะว่าเรา เล็งไว้ที่โฟกัสที่จุดเดิมนะครับการยิงเป้าแบบนี้นะครับมันจะ มีความง่ายกว่านะครับการยิงเป้าแบบ กระจายแบบนี้นะครับนะเพราะว่าการยิงเป้าที่เป็นเป้าวงกลม center อย่างเงี้ยกรณีที่เรายิงครั้งแรกแล้วมันออกขวาบนนะครับอันนี้ผมยิงช่วงแรกๆแล้วมันจะออกขวาบน ผมก็เลยพยายามที่จะปรับให้มันเข้ามาทางซ้ายนะ สรุปแล้วก็ปรับเข้ามาได้นะครับก็เข้ามากลุ่มกระสุนก็ค่อนข้างดีแล้วนะ ก็จะมีช่วงแรกๆที่มันโดดๆนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ดูวิดีโอตอนที่ยิงนะก็คือผมพูดภาพรวมตามตำแหน่งที่ลูกกระสุนมันโดนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าลูกไหนโดนก่อนโดนหลังเนาะ ทีนี้พอการใช้เป้าแบบนี้นะครับการควบคุมมือเนี่ยเรายิงแล้วเราสามารถควบคุมวิ่งเข้าหาจุด center ได้การใช้เป้าแบบนี้มันจะ มีข้อดีเรื่องของหนึ่งก็คือบอกสามารถบอกได้ว่าเราควบคุมมือได้นิ่งไหมแล้วเราเล็งตรงไหมนะครับ การใช้เป้าแบบประเภทนี้จะเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มฝึกยิง นะครับแต่สำหรับคนที่ ต้องการเป้าที่มัน ยากขึ้นนะครับ เป้าแบบนี้จะเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความยากขึ้นนะ สาเหตุที่มันยากขึ้น เพราะว่าการยิงเป้าแบบนี้นะครับ เราไม่ได้เล็งที่ focus center ตรงกลางตรงเดียวแล้ว เพราะว่าเราต้องการยิงเป้าละ1นัดนะครับ เป้าละ1นัด และตำแหน่งที่เราเล็งเนี่ยตำแหน่งที่เราต้องการยิงเนี่ย มันเปลี่ยนไปจากจุดเดิมนะครับ ดังนั้นมันจะทำให้การยิงลักษณะที่เป้าที่เป็นลักษณะกระจายตัวแบบนี้ มันจะมีความยากมากกว่านะครับ เป้าแบบนี้มันมีข้อดีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะคือหนึ่งก็คือมันบอกว่าเราสามารถเล็งได้ตรงไหม เล็งตรงไหมคุมมือได้ไหม แล้วเราสามารถยิง จุดที่มันมีการกระจายตัวแบบนี้สามารถยิงได้ไหมนะครับ การยิงเป้าแบบนี้นะครับ มัน ถ้าเป้ามันขยับไกลออกไปขึ้นเนี่ย มันยิ่งจะยิงยากขึ้น เพราะว่าเราจะแทบจะมองไม่เห็นเลยนะฮะว่าจุดเล็งนะมันอยู่ตรงไหนคือมันจะกลืนกันเลยนะครับ แต่ ในกรณีที่เป็นเป้า center แบบนี้นะครับ เราเล็งที่กึ่งกลางกระดาษได้เลยใช่ไหมฮะ เราเล็งกึ่งกลางเราก็จะพยายามที่กึ่งกลาง ยิงที่กึ่งกลาง แต่การใช้เป้าแบบนี้มันไม่ใช่ครับ มันผิดกันเลยนะ การใช้เป้าแบบนี้จะมีความยากนะครับ ถ้าเราต้องการความท้าทายหรือต้องการ ให้มันยากขึ้นนะครับ เรามาเปลี่ยนฝึกยิงเป็นเป้ากระดาษกระจายตัวแบบนี้นะครับ จะให้ข้อดีค่อนข้างเยอะเรื่องของการฝึกการยิงนะ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ลองเอาเป้า มาลองยิงให้ดูนะครับ เปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าผลการยิงเป้าทั้งสองแบบนี้มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มีเนื้อหาสาระอะไรนะครับ แค่ มายิงเป้าให้ดูเฉยๆนะครับ ก็ เรื่องของหนังสติ๊กนะครับ เรา ขอให้ยิงให้สนุกเนาะเราอย่าไปซีเรียสกับมันมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่า บางทีการยิงหนังสติ๊กเนี่ยมันก็ไม่ได้มีขีดจำกัดเรื่องของยิงแบบนี้ถูกยิงแบบนี้ผิดนะครับ เพราะว่า คือคนเรามันถนัดไม่เหมือนกัน แล้วก็มีจุดเด่นจุดด้อยเรื่องของสรีระร่างกายแตกต่างกันนะครับ เรา บางทีเรา คิดว่า10 คนจะยิงเหมือนกัน10 คนเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้นะ แล้วก็บางทีเราอย่างผมเนี่ยผมไม่ใช่คนที่ยิงหนังสติ๊กเก่งไม่ได้ยิงหนังสติ๊กแม่นนะครับ แต่ว่าก็ พอยิงได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผม พยายามที่จะถ่ายทอดหรือก็ทำคลิปออกมาเนี่ยครับคือเพื่อ แค่ต้องการถ่ายทอดประสบการณ์ตรงหรือประสบการณ์ที่ผมเล่นหนังสติ๊กในแบบของผมนะครับ ก็คือในแบบของผมทำมาแบบนี้แหละนะแล้วก็ พยายามที่จะถ่ายทอดในแบบของผมนะครับ ในส่วนที่เรื่องของวิชาการหรือในส่วนของท่านอื่นที่ทำคลิปออกมานะครับ อาจจะ ไม่ได้มีเนื้อหาตรงกับของผม อาจจะสวนทางกับของผมก็ได้นะ แต่ว่า ผมมองว่ามันก็ไม่ได้ผิดนะอะไรและไม่ได้ถูกอะไรนะเพราะว่าการยิงหนังสติ๊กมันไม่ได้มีกฎตายตัวไม่ได้มีผิดมีถูกคืออย่างที่ผมบอก เหมือนเราก้าวห้องก้าวขาออกจากบ้านอะ บางทีเราก็ก้าวขาซ้ายออกก่อนบางทีเราก็ก้าวขาขวาออกก่อนแต่สุดท้ายเราก็ถึงเป้าหมายถึงที่ทำงานได้เหมือนกันมันก็เหมือนการยิงหนังสติ๊กนะครับ เราจะ ยิงแบบไหนถนัดแบบไหนแต่สุดท้ายก็เป้าหมายก็คือการยิงให้โดนเป้านะครับ มันจึงจะบอกว่าแบบนั้นถูกแบบนี้ผิดมันก็ไม่ใช่นะ ก็ขอให้สนุกกับการเล่นหนังสติ๊กนะครับอย่าไปซีเรียสกับมันจนเกินไปนะครับ โอเคคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันอีกครับสวัสดีครับ